หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
อ่าเบิร์ด กินเลยก็สั่งเลยน้อง เปิดดูในเมนูร้านนี้เขาโอ้โห แอบแซ่บเนี่ยอาหารเขาอร่อย
โอ้ยหิวอะหิว
ก็สั่งสิ
แต่ไม่รู้จะสั่งอะไรโห กินอะไรดีแวะ
แวะ แวะแวะนี่อะไรของเองวะ
โอ้โห แวะก็คือช่องสองของวัดไง <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวนี้วัยรุ่นเขาชอบพูดแบบนี้แบบทำอะไรดีแวะ
โอ้
กินอะไรดีแวะ
จะกินอะไรดีแวะ แบบนี้เหรอ
อุ๊ย เอ้า
เอ้า
แบบนี้ก็ได้เหรอ
ก็ทักทายแบบวัยรุ่นไงเด็กสมัยใหม่ไง
เฮ้ยนี่สมัยใหม่
เออ
แสดงว่าผมตกรุ่นไปแวะ
อืมอ่ะกินอะไรกินอะไรจะกินอะไรก็สั่ง
ก็นึกอยู่ไงกินอะไรดีเว้ย
อืมมากกวนมากเลยอ่ะดังนั้นเดี๋ยวพี่สั่งให้ กะเพราไก่ไข่ดาวแล้วกัน
โอ้โห สิ้นคิด เมื่อวานก็เพิ่งกินมาเผาไก่ไข่ดาวอีกเว้ย
งั้นผัดเผ็ดปลาหมึก
ปลาหมึกแค่พูดก็คันแล้วผมแพ้อาหารละเท
ทะเล เออ
ขอโทษพูดผิดอีกแว้
เออถ้าอย่างนั้นเนื้อผัดน้ำมันหอย
อุ้ยไม่เอาไม่เอาผมไม่กินเนื้อผมกินมังมังแต่ไม่รู้จะกินอะไรดีเว้ย
โอ้กินมังซะด้วยสิเออเอ็งหิวจริงหรือเปล่าเนี่ย
หิวดิสั่งเหอะแหมไม่หิวจะบอกเหรอ
เออถ้าอย่างนั้นเหลือสองอย่างให้เลือกแล้วโรเบิร์ต
อะไรดีพี่
กระเพาะปลากับข้าวต้ม
เฮ้ย กระเพาะปลากับข้าวต้ม
เออ
ร้านนี้มีเหรอ
เออร้านนี้ไม่มีหรอกแวะ
เอ้า
แต่ถ้างานศพเอ็งคืนนี้มีกินแน่เลยแวะ
งั้นเอาก็ได้จ้ะงั้นฉันเอากะเพราไก่ไข่ดาว
แวะ กะเพราไก่ไข่ดาว
ครับ
แวะ เออเรื่องเยอะเหลือเกินแวะ
มาโอ๊ย
ยุ่งยากนะ
ตบ ตบทำไมอ่ะ
อุ๊ย มือมันไปเองอะแวะ
โอ๊ยไม่ได้เป็นที่มือ
เป็นที่อะไร
เป็นทั้งมือทั้งหน้าเลยอ่ะโอ๊ย
จะกินไหมเนี่ย
กิน หน้าตาเป็นอะไรไปไหม
ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ